วัดเสาหงษ์ทำพิธีติดพระเนตรและอุณาโลมพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก ขนาดความสูง 9 เมตร เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเสาหงษ์ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ เป็นประธานในพิธีติดพระเนตรและอุณาโลมพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก โดยมีนายสราวุธ ศรีทันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวมอญร่วมพิธีติดพระเนตรและอุณาโลมพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก ณ วัดเสาหงษ์ ซึ่งมีพระครูวรกาญจนโชติ เจ้าอาวาสวัดปรังกาสี เจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิ พระครูกาญจนชินธรรม เจ้าอาวาสวัดเสาหงษ์ พระสงฆ์จากวัดต่างๆในอำเภอทองผาภูมิ ร่วมพิธีในครั้งนี้ ทางเทศบาลตำบลทองผาภูมิได้สนับสนุนรถกระเช้า เพื่อติดพระเนตรและอุณาโลมพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก ขนาดความสูง 9 เมตร โดยมีช่างผู้เชี่ยวชาญดำเนินการติดพระเนตรและอุณาโลมอย่างสำเร็จท่ามกลางพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญในวันวิสาขบูชาจำนวนมาก สำหรับวัดเสาหงษ์จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2484 เดิมเป็นวัดร้าง พอมีชาวบ้านมาจับจองที่ดินจึงเกิดความคิดว่าควรจะสร้างวัดไว้เพื่อเป็นที่บำเพ็ญกุศลของชาวบ้าน เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้นิมนต์พระบุญซึ่งเดินธุดงค์ผ่านมาให้อยู่จำพรรษาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาและสร้างวัดสร้างพระพุทธรูป สร้างเสาหงส์ให้มีความสวยงาม เพื่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาวัดเสาหงส์ เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ได้จัดสร้างบุญปั้นรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะ พระราชอุดมมงคล และล่าสุดได้สร้างพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเพื่อให้คนได้สักการะบูชา
นับ
สามเณรทุกรูปทุกอารามนะครับได้ฉันภัตตาหารเพลบนศาลาการเปรียญแห่งวัด ความสำเร็จนะความศักดิ์สิทธิ์
คลูนดีมันไม่คลูนกลายมานะละแต่ปะโล